โอเคครับคุณแม่ครับ อันนี้สายชาร์จนะคุณแม่ แม่ก็ชาร์จปกติแหละเนี่ย เออนี่นะหม้อแปลง แล้วก็ หัวชาร์จตัวนี้นะครับคุณแม่ เนี่ยเอาสิ
อืม
นี่ นะครับแม่จะเสียบรูไหนก็ได้นะครับคุณแม่ ถ้าได้ทั้งสองรูนะครับ เนี่ย มันจะมี มันจะมีล็อกของมันอยู่ เห็นไหมคุณแม่ ล็อกเนี่ยมันที่เป็นวาล์วเห็นไหม
หาเหลี่ยมมันให้เขา
นี่ เออมันจะมีเหลี่ยมมันอยู่ อ่า เข้าไป แล้วก็ ขันก็ได้ไม่ขันก็ได้ตรงนี้นะ กดเข้าไป ก็ถือว่าชาร์จได้แล้ว อันนี้ยางสำรองนะคุณแม่นะ ยางสำรอง ล้อไอ้ล้อหลังเนี่ยมันใช้ยางแต่ล้อหน้าเนี่ย มันเป็นยางตัน แม่ไม่ต้องใช้นะครับ ทีนี้ สายสายนี้มันขาดเพราะว่ามอเตอร์มันพัง ผมเลยตัด ทิ้งไป นะครับถ้ามีช่างเมืองไทยซ่อมได้ก็ ลองให้เขาซ่อมดู
คืออะไรเบรกเหรอ
เป็นมอเตอร์ล้อหน้า คันนี้มันวิ่งได้สองมอเตอร์
เมืองไทยไม่น่าจะซ่อมได้หรอวะ
อันนี้แม่ อันนี้นะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บไฟจะขึ้นมา แล้วเราก็มากดแช่นะครับประมาณสี่ห้าวิจนไฟขึ้น แล้วก็ปล่อยออกมาเห็นไหมครับ ปล่อยออกมาแล้ว เราจะเป็นเลขหนึ่งนะคุณแม่เลขหนึ่งคือเกียร์หนึ่ง
เกียร์
แล้วก็กดตรงตรงเนี้ยโหมดเนี้ย ปุ๊บมันจะเป็นเบอร์สอง เบอร์สามกดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนเป็นหนึ่ง นะครับ ทีนี้เวลาแม่จะเปิดไฟนะ จะเปิดไฟมันจะมีไฟตรงนี้แม่ คือแม่จะต้องกดตรงนี้ค้างไว้นะครับ กดไปครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นแล้ว ไฟออกได้ไหม ไฟขึ้นแล้ว เหมือนเดิมนะครับคุณแม่ถ้ากดค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง อ่าไฟ ไฟนี้ก็จะไม่มี ผมจะกดดูนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ กดออกค้างไว้มันก็จะหายไป โอเค นะครับ พอพอแม่กดหนึ่งครั้งปุ๊บ ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปเป็นวิ่งได้เนี้ยเป็นความเร็วกิโลอันนี้ไม่แม่ไม่ต้องสนใจหรอก กดไป อยู่ประมาณนี้แหละตั้งไว้อันนี้เป็นจำนวนถ่านนะครับว่า มันเหลือถ่านอยู่เท่าไหร่ ให้ผมชาร์จมาเต็มแล้ว แล้วปุ่มนี้แม่ ปุ่มแดงนี่แม่ไม่ต้องสนใจเพราะมันเสียแล้ว แต่แม่สังเกตปุ่มเหลือง ปุ่มเหลืองกดเข้าไปเนี่ย มันจะความเร็วจะปกติมันจะวิ่งได้ประมาณยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้เป็นปุ่มประหยัด
อ่า เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะถ้าพอกดปุ๊บเนี่ย กดออกมาเนี่ยมันจะวิ่งได้สี่
มันประหยัดพลังงาน
สี่สิบกว่า
โหมดประหยัดพลังงาน
ประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงคือมันเร็วขึ้น เนี่ยปุ่มเนี้ย กดลงไปแล้วกันนะครับ แม่ใช้เบอร์หนึ่ง นะครับแล้วกัน อันนี้เป็นคร่าวๆในการ ในการใช้ใช้รถเวลาแม่ปิดนะ ปิดเครื่องแม่ก็ปิดนี่เลย ปิดกุญแจ แค่นี้เองครับไม่ไม่มีอะไรยาก นะครับ
อ่ะแล้วเวลาเร่งอ่ะเร่งเครื่องอ่ะ
แม่สังเกตตรงนี้ เวลาเร่งเครื่องนะครับ กดตรงนี้ฮะแตะนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมุนบ่
ไม่ได้หมุนครับกดนี่เอา
กดเอา
มันก็สุดแค่นี้เอง มันก็จะวิ่งสุด นะฮะถ้าเป็นเบอร์สามเนี่ยก็วิ่งได้เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ามันต้องเอาเอาเบอร์หนึ่งก็พอแล้วครับเบอร์หนึ่งก็พอพอไปแล้วล่ะมัน กดตัวนี้ฮะเร่ง พอเรากำเบรกปุ๊บเนี่ยถึงกดตัวนี้ไปเนี่ยมันก็จะมอเตอร์จะไม่หมุน เพราะผมจะไม่สาธิตนะครับตอนตอนตอนเปิดเครื่องเพราะว่ามันจะมันจะไปเลยนะ มันจะไม่เบรกนะกดตัวนี้ไปปุ๊บค่อยๆปลดค่อยๆเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ค่อยๆไปมันก็มันค่อยๆไปเอง อ่า ความเร็วความแรงอยู่ตรงนี้เองนะ เดี๋ยวผมจะขี่ดูนะครับ ตรงนั้นแหละตรงลูกแดงๆเราเปิดนะครับปุ๊บ เอาละเราก็เอาอันนี้ขึ้น อ่า โอเคเรากดตรงนี้นะครับ โอเคเป็นเบอร์หนึ่งผมจะไม่เปิดไฟนะ ผมไม่เปิดไฟหรอก เราแตะตรงนี้นะฮะ แต่ถ้ากำเบรกนะฮะแต่นี่ก็ไม่ไปนะ
เบรกกำซ้ายมือเหรอ
ถ้ากำ อ่าเบรกเบรกหน้าเบรกหลังเนี่ยเนี่ย
อันไหนหน้า
นี่ไงนี่ได้เบอร์
ขวาหลังเหรอ
โอเคไหม
ซ้ายหน้าขวาหลัง
เออแค่นี้เองเรารู้แล้วเห็นไหม พอกำเบรกปุ๊บไฟก็จะกระพริบกระพริบ ทีนี้ โหมดนี้ก็ไม่ไปเราต้องปล่อยเบรกก่อนนะครับก็จะไปได้ ถ้าไม่กดมันก็ไม่เดินกดไปละ โอเคทีนี้เราจะมาดูเบาะนะครับเบาะ เอ่อเวลาเก็บตรงนี้นะครับคุณแม่เก็บพับตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้จะต้องอ่าแล้วกันเอานี้ออกก่อนเบาะนะฮะเบาะ ถอดเบาะออกได้นะครับ ดูการ งั้นออกไปใช่ไหมครับหมุนตรงนี้พี่หนิงมานี่ มาดูนี่ฮะ แล้วก็หมุนนี้ออกนะครับ อ่าหมุนนี้ออกมา หมุนออกจนกว่ามันจะออกได้นะฮะ หากมาสามตัวเนี้ย อ่าออกไปแล้วอ่าโอเค แล้วก็จะถอดออก สมมุติในกรณีเราไม่ต้องการใช้เบาะ มันก็จะเป็นการยืนอย่างนี้เลยยืน ยืนนะฮะยืนขี่อย่างนี้ ไม่เอา นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ ว่ากันไปแล้วแต่เราจะขี่นะฮะทีนี้ไปเราเราจะพับรถคันนี้นะครับพับเก็บคันนี้ เรามาดูตรงนี้นะฮะ มันจะมีสองตัวนะครับ เราขาออกปุ๊บอ่าโอเค เรายกขึ้นมานะ ยกขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมฮะ เข้ามาแล้ว เราก็จะเก็บได้พับเก็บอย่างนี้ นะฮะ
เราล็อกด้วยป่ะ
อ่าก็ก็เก็บก็ลบนี่มันมันมันล็อกมันอยู่อย่างนี้แหละ ก็คลายได้ออกได้เอา นะความแน่นความตึงเวลาเวลาเราเอาเข้ามานะฮะแล้วก็ออกมาปุ๊บ เราก็เลื่อนนี่ลงมาเลื่อนล็อกลงมา มันแน่นฮะแล้วก็คาวก่อนเพราะว่ามันแน่นอยู่ โอเค นะครับ เอาดีๆก่อน อ่า โอเคพอ เข้ามาใช่ไหมครับเดี๋ยวให้มันลงปั๊บนะฮะลงล็อกเนี่ยแล้วแล้วโอเคละทีนี้มาเราขันคืนแล้วก็หมุน นิดนึง นะครับเราหมุนตัวแรกก่อนนะตัวแรกก่อนนะครับ ไม่ตึงนะตัวนี้ยังไม่ตึงหรอก เราก็หมุนนี่ไปก่อน วัดให้มันตึงนี่ก่อน อ พอตัวตึงได้แล้วปุ๊บ เอาละอันนี้มันจะหลวมใช่ไหมฮะ เราก็หมุนต่อ ให้มันพอดีกับตัวนี้แล้วกัน อ่า แค่นี้โอเคละ นะฮะ ถือว่าแน่นแล้ว จะไม่หลุดแล้ว นะครับตรงนี้นะครับล็อก คือล็อกไอ้ตัวตรงนี้ไว้ โอเคนะครับ ส่วน มันมีโชค มันก็จะโอเคเลยนะฮะอ่ามันมีสีตรงนี้แค่แบบยืน มันยืนนะครับ เปิดสวิตช์ไฟขึ้นแล้วนะครับ พอเราไม่กำนะฮะมันก็ไม่ไปแต่เพราะความชัวร์นะฮะเพราะเด็ก อาจจะเล่นเราต้องปิดไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าแตะปุ๊บนี่ มันกระชากเลยนะฮะ ถ้าแตะนี่ปุ๊บถ้าเปิดไฟไว้เนี่ย บางทีเด็กไม่เด็กไม่รู้เนี่ยแตะปุ๊บพุทไปเลยนะฮะ ฉะนั้นเราต้องปิดนี้เด็กห้ามเล่น นะครับเล่นไม่ได้ ต้องเป็นผู้ใหญ่นั่นคือ คร่าวๆครับ จบรีวิวนะครับอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้ กุญแจนะฮะกุญแจจะให้แม่มาสองชุด เราก็เตรียมไว้นะครับเก็บไว้ เผื่อหายเนาะ เนี่ย อันนี้ตัวเปิด สองสองตัว อันนึงก็เก็บไว้ที่บ้านอันนี้ก็เอาไว้พวกกุญแจ ส่วนตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวล็อก ล็อกแผ่นดิส อาจจะไม่ได้ใช้หรอกตรงนี้อาจจะไม่ได้ใช้ มันจะใช้ก็ต่อเมื่อผมถึงจะไม่ได้ใช้ตอนผมไปข้างนอก เพราะว่า แม่อยู่บ้านแม่คงไม่ได้ใช้หรอกก็ล็อกลิฟต์ ธรรมดา เห็นไหมมันจะมีลิ้นเห็นไหมเสียบเข้าไปปุ๊บล็อกเห็นไหม เนี่ย ออกมา เราก็มาใส่แค่นี้เอง ใส่ไว้ เห็นไหมเราก็จะล็อกลิ้นไว้ เนี่ย เวลา ไปไหนมันก็จะถูกล็อก ล็อกหน้าแต่อันนี้หนักนะฮะหนัก ตรงนี้อาจจะไม่ได้ใช้หรอก แต่ก็ เอาเอาไปดูแล้วกัน
ใช้สิเวลาไปซื้อของเซเว่นไง
เออไปเซเว่นก็ดีใช่ใช่ก็ล็อกนิด ล็อกปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ละ เออใครโยกปุ๊บก็จะติดนิดไม่ได้ แค่นี้เอง นะครับอันนี้ผมก็ได้เก็บไว้ที่วันนี้แหละแม่ก็เอาไปนะเนี่ย อ่ะ อุปกรณ์ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบเอาเบาะนะฮะเบาะเข้าไปข้างใน ครับ ก็จะ ข้าว ประมาณนี้ โอเคครับ อันนี้ แม่ก็ปรับขนาดเอาแม่จะนั่ง ระยะใกล้ระยะไกล เข้าไปแล้วนะ เข้าไปสองข้างไปแล้วอ่า แม่จะเลือกเอาเอาใกล้จะเอาไกล เลือกเอาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แหละอ่ะโอเค เสร็จแล้วเราก็หมุน หมุนละหมุน ครับ เราลองวัดดูเอายังไม่ได้ มันก็หมุนไปอีก ลองสิเออยังไม่ได้ไปอีกครับ อ่าอีกนิดนึงยังไม่ได้ อาจจะตึงขึ้นไปก็ ออกมาแล้วมันตึงขึ้นไปแล้ว คลายหน่อย โอเค ได้แล้ว ประมาณนี้โอเคละ ส่วนตรงนี้แม่ก็ ปรับขึ้นลง ได้นะจะเอา ความต่ำความเตี้ยความสูงแค่ไหนแม่ก็ ปรับเอา เราจะเราปรับ
เดี๋ยวแม่ขอถามหัวลูกหน่อยทำไมหัวทองจังพักนี้
ฮะเอาไปย้อมผมมา อันนี้จะมีไฟนะ บางทีไปกดติดมันเนี่ย กดอยู่แต่ถ่านมันจะหมดแล้วถ่านจะหมดแล้ว
เผื่อเวลาข้างหลังไงขี่รถข้างหลัง
พอกดปุ๊บเอ๊ะ เออแต่ก็อันนี้มันใช้ถ่านได้นะ มันมันเปลี่ยนถ่านได้ก็ดูเอานะครับตรงนี้มีที่น่าจะมีที่นั่นอยู่ ก็กดปุ่มจนปิดเอง โอเคครับเราจบการรีวิว เราจะเอาไปที่ หลายเกงครับ นะครับ